ไปลูกไป ไปเอาหยุดไป ดันไปอีกอย่าหยุดอย่าหยุด การจะปิดตัวจากต้นทาง ยอดเยี่ยม ผลงานข้างหน้าจะเป็นจังไหนต้องติดตามธรรมยุ่น โยกลูกโยก โยกติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยครับผมธรรมยุ่นขึ้น
ล้างไปล้างไปลูกล้างให้สะอาด
สะอาดครับ
เข้าสู่ระบบล้าง เหล้า ธรรมยุ่น หัวไฟทะลุทะลวงได้แล้ว ธรรมยุ่น การวางหางเริ่ม ระบบเผาไหม้ทำงานสมบูรณ์ ควันยังติดมาโปรยปลาย เพิ่มกันไปลุ้นกันไป